สวัสดีครับ ผม gunnos angle นะครับ อ่า จากที่ไม่มาได้ cast เกมอะไรกันมานานนะครับ โอ้วันนี้ ผมได้กลับมา cast เกมอีกครั้งนะครับในเกม Minecraft
คืนสู่เหย้าแล้วฮะ
วันนี้เราไม่ได้มาเพียงโดดเดี่ยวเดียวดายเพียงคนเดียวนะครับ เรามีคุณเพชร
ตะกี้
ดี เอฟ อี มาครับ เออดูเสื้อผ้าซะก่อน ดูเสื้อผ้าผมซะก่อน
เดี๋ยว รอผมแป๊บนึง
ครับผม ดูเสื้อผ้าซะก่อน เฮ้ยอย่าเพิ่งเปลี่ยนเลย ชักว่าวเออ
เฮ้ยเฮ้ย ไม่ดีมั้ง
เออ
เรียบร้อยแล้วเหรอ
เออ เอ้ยไม่อยากจะพูด อืมแม่งสะใจ
ทำไมอ่ะ
เปล่า ไม่อยากจะทำอะไรมากเดี๋ยวเลท
จะเล่เหรอ
อะไรวะเนี่ยใครมาเขียนอะไรวะเนี่ย เติมเงิน link to money เติมเงิน
อ่ะต้องบอกก่อนนี่ที่คุณเล่นนี่คือ
ครับ
มันเซิร์ฟออนไลน์ใช่ไหม
ครับผม
ตอนนี้ฝนตกอยู่ใช่ไหม
ครับผม ฝนตกซ่าเลย คุณเมย์ครับคุณอยู่คุณอยู่ตรงไหนครับ ผมต้องการเจอคุณครับ
ผมอยู่ตรงจุดสปอสปาของคุณ
เอาเสียงเกมหน่อยครับ
โอเคเล่นได้ละโอเค เดี๋ยวผมเปิดของผมก่อน เปิดแคมของผมก่อนแป๊บนึง
อ่า
เอาแป๊บอยู่ไหนวะ
อ่า แล้วนี่กูต้อง
เดี๋ยวละ
อะเชอะอ่า ออกมาสักที
ทิ้งมันไปไหนก็ไปไป
มึง
เอาคุณอยู่ไหนเนี่ย
ไปทางนู้นไปทางนู้น
มึงต่อยกู
ลงไป ลงไปเล่นเกมไม่ต่อยกันไหมเอาไปเล่น
คุณอยู่ไหนเนี่ยคุณ
เรียบร้อย
สวัสดีทุกคน ผมมา
แล้วดาบ
อ่ะเดี๋ยวผมเปิดรายการของผมก่อนแล้วกันนะ
กดไปมั่วกดไปให้หมดเลย
อ่าโอเคครับสวัสดีฮะนี่คือรายการ Dmfetv ที
กดไปกดคลิกขวาให้หมด
วี โอเควันนี้อยู่กับเกม Minecraft จ้า
ผม
โอเค แล้วก็มีแขกรับเชิญพิเศษครับ
มีแต่เปีย
เอาเสียงหน่อยเร็ว
อ่า
กดให้หมดเลยกดให้หมดเลยกดให้หมด
ขอเสียงหน่อยดิ
ครับผม
อ่าก็คือคุณ gunnos angle นะฮะ
แหม ไม่ได้ อะไรมาซะนาน แล้วมาเล่นไอ้เกม
ไม่ได้ ไม่ได้
เดี๋ยวเอาไปมีชุดชุดทอง
ไอ้เกมที่ผมซึ่งไม่เคยอยากจะถนัดหรอก ไอ้เกม Minecraft เนี่ย แม่งสร้างบ้านกูก็ไปพังตึก โอ้
กราฟิกแม่ง
มึงอยู่ที่ไหนเอ้ยอย่าเพิ่งใส่สิ เฮ้ย เดี๋ยวใส่หมวกก่อน
หมวกกันน็อก กันชน
มันต้องหมวกกันใส่หมวกกันน็อก
ใส่กดคำเดียวแบบคำเดียวก็ได้ละ
โอเค
โอเค
มืดละเสียงปิด
แล้ว
คุณเพชร
ของเค้ก
ห้าสิบพอเพลงเพลงปิดเลย
เฮ้ยเอาเนี่ยกินกินดีแอปเปิลอะ
คลิกคลิกคลิกตรงนี้
อ่าคุณกันตอนนี้คุณอยู่ไหนน่ะ
คลิกขวา
ผมอยู
ผมลืมละ
่
ชิปชิปเลยคลิกคลิก
หยิบไปเลย
ผมอยู่ที่ไหนก็ยังไม่
อยู่ไหน
ผมอยู่ ผมอยู่ตรง
อยู่ไหน
รับส่งอยู่โฮมไหมกระปอน
อ่า อยู่ อยู่ที่โฮมแล้วกัน
อยู่ไหนอะ
เอาไปสัก
ฮะ
กลับไปโฮมอ่ะ กลับไปที่ที่เจอ
อย่าบอกว่าไอไอไอกางเกงนี่คุณนะ
ก็ไป ฮะ
ไอกางเกง
นั่นคือคนใช่ไหมไอตาแดงๆเนี่ย
เออเออ เออใช่ใช่ใช่
ใช่ป่ะ
เออนี่คุณคุณกำลังก้มอยู่ใช่ไหม
งั้นงั้น เออนั่นแหละ ไอหมอ
ดักดักอยู่ใช่ไหม
นั่นแหละนั่นแหละ
นี่คือมึงใช่ไหม
เออนี่แหละคือกู
โอ้โห
น่ารักปะล่ะ
โอ้โหอย่าเข้าใกล้กูเด็ดขาดเลยนะเนี่ย
เอ้ย เพชรหันหลังให้หน่อย
ไม่เอา คุณยา
เพชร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 
อ่ะอ่ะ
ชักว่าวเว้ย ชักว่าวเว้ย
เล่นมั่งเล่นมั่งเอ้ย
เฮ้ยเพชรชักว่าว
แล้วโซน
ไปละ
ไม่ได้ชักว่า เอาคุณไปเอาดาบมาจากไหน
ไปบูดีกว่า
เออไปเอาไม้ก่อนเอาไม้
อะ
มาเดี๋ยวป๋าพาไป
มีไม้ฟรีไหมไม้ฟรี
ไหนวะไหนไหมพี่
เดินเดินไปตรงป้ายเนี่ย ไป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 
กดไป
ที่ขวาป้าย
ไปไหนอะ
เอ๊ะอันนี้นมอันนี้นม
นม กินนมดิ
นี่นี่นี่
พาเพื่อนกินนม
อุ้ยเพชรอยากกินนมเปล่า
ฮะกินนมเหรอ
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวพาไปกินนม
ไม่เป็นไรเอาไม้เอาไม้คุณเอาไม้ไปกี่อันแล้วอะ
เท่าไหร่วะ
หกสิบสี่
แม่งได้หกสิบสี่อ่ะ
ผมเอาไปสองชุดแล้วกัน
อ่า
ผมเอาไม้โอ๊กไปนะ
นมเดี๋ยว
โอ้ยมีแต่นมนมนม
โอ้ยนม
เบื่อนมแล้วเนี่ย ชุดเกราะมีครบเนี่ยแต่ไม่อยากใส่เนี่ยกลัวขัดศรัทธาสกินเขา
ทำไมอ่ะ ไปเอาเกาะมาจากไหนอ่ะ
นี่เดี๋ยวพาไป เฮ้ย
อ่าวโอเคมาละ นี่คุณจะบอกแล้วตรงนี้แหละที่กูติดเนี่ยตรงนี้แหละ
ตามพี่มายังน้อง ตามพี่มาน้องเอ้ย นี่แหละน้องเอ้ย
อ๋อตรงนี้เหรอ
เออ
ต่อย
โอ้ได้ดาบ
แก๊งต่อยแก๊งต่อย
โอ้
แก๊งต่อยเพื่อนกัน
คุณเอาอะไรไปมั่งเนี่ย
ต่อยไม่ได้พี
พีพีไว้
มึงหลบไปดิไอ้กางเกงแดงชมพู
เอาเอาเอาทุกอย่างอ่ะ โอ้ย
ต่อยกันไหมเพื่อนแก๊ง
โอเค
ไอ้ตัวปัญญาอ่อนตัวใหญ่
เอาทุกอย่าง
ชิบหายแล้ว
เกียร์ไปทองกินไปทอง
ทำไมอ่ะ
กิน
คลิกขวาคลิกขวาครั้ง
ไปไป
ไอรอนโกเลม
คลิกขวาครั้ง
กูไปตี มอนเฉยเลย
มอนไหน
ไอ้โกเลมอ่ะ
อ๋อมันไม่ใช่มอนไม่ใช่เหรอ
เออแหละช่าง
ใส่ชุดแป๊บ ใส่เกราะสุดเท่
กวนตีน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 
ก็
ฟันแล้วชิง
เอาเลย
ฟันแล้วทิ้ง
กันละเอาเลย
อุ้ย ไม่
แม่งรอไปแล้ว
ไม่
เออก็ถามว่าเอาไว้ที่ถามว่า
ไม่ ไม่
จันตัวใครตัวมันนะ ตอนนี้ครับตามติดชีวิตนะ
กดชิปกดชิปอยู่
มึงตามกูขึ้นมาทำไมเนี่ย มันตามกูวะอ่าไอ้ควายเอ้ยไอ้ควายไอ้ควายเอ้ยตามกูขึ้นมาไม่ได้หรอกไอ้ควายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยควายไอ้ควายเข้ามาเข้ามาเข้ามาไอ้สัสเอ้ยอย่าล่วงล่วง
ชิป
อยู่ไหนวะเนี่ย
ล่วง
ไปไปไป
อยู่ไหนวะเนี่ยตอนนี้
เออกันเดี๋ยว
ไอ้กูลงไปลงแม่งเฉยเลย
เดี๋ยวทำไม่ได้ทำทำทำปืนอ่ะ
ว่า รีบไปสร้างบ้านเลยปาก่อนที่จะนอน
เออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่กูตายแล้ว
พร้อม
ตายแน่ๆเลย
เร็วดิ ไปไปไป
ชิ่งก่อน โจทย์เยอะ
เนี่ยห้องนี้
โอ้โหแมงไดตีแมงไดตีเอ้ยอย่าตีเพื่อนกู
เออเออ
อย่าตีเพื่อนกู
มึงแค้นกูมาจากไหนเนี่ย
กดปุ่มไปหาไม้
อ้าวนี่มีไอ้นี่ด้วยเหรอ
ผม ผมไม่
ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยว
อุ้ยใครตีวะ
เออ
อุ้ยอุ้ยใครตีใครตี
เออ โล่งขึ้นเยอะเลย
เอ้าอยู่ไหนแล้วเนี่ย
กูไปไหนแล้วก็ไม่รู้
ไปหาไม้
ไปหาไม้
อยู่ตรง
ตอนนี้กำลังไปหาไม้อยู่
ไม้ที่ไหนอะ
หา
วับวับวับ
วาร์ปอะวาร์ปไปไหนไม่รู้ เออ
วาร์ปวาร์ปไปไหน
ทำไมไม่ใช่นะ
ใช่แล้ววะเอา
เนี่ยพวกเพชรเนี่ยพวกที่อยู่ดินอ่ะ
เอาเราไม่รู้
คุณอยู่ไหนเนี่ย
เข้าใจอะคนไม่เคยเล่น Minecraft อะ
คุณอยู่ไหนเนี่ย
เออผมอยู่ ผมมา เดี๋ยวผมกลับไปเดี๋ยวผมกลับไปหาคุณก็ได้
กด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 
สัตว์เอ้ยแม่งไล่ฟันโก
ก็เอา อี เอส พี ก่อนแป๊บนึง
อืมอืม
โอเคครับ
อืม อืม
คลิปนี้เราสร้างบ้านเนาะ
แล้วก็ไป
กลับไปที่
เออเอาละ
ที่เดิมละ อยากอย่ามาทำร้ายกูนะไอ้พวกเกีย
ไปเอา เอ พีก่อนดีกว่า
อ่าอยู่นี่ผมอยู่นี่
เกีย ไหนว่า เอ็ก พี
เข้าไปนี้
อ่าคุณไปไหน
กดดึงดึง
เรา เอ็ก พี
กดกดขวา
คลิกค้าง
อ๋อ
ค้างเลย เนี่ยเน้นช้างเลย
เอ็นชาน
เนี่ยเซิร์ฟดีจริงๆ
เนี่ยกลับ เดินกลับก่อนเห็นว่าจะได้ร้อยแล้ว
เดินกลับไปไหน
เดี๋ยว ไอ พี เซิร์ฟผมจะใส่ไว้ข้างล่างนะฮะ
ครับ
เลยแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
ผมอยากจะบอกอะไรนะครับ ผมมาเล่นเนี่ยผมเหมือนไม่ได้เล่นผมเหมือนโดนจุงจมูกอะ
ว่า
เล่นไม่เป็น
ทำไมอ่ะ
ให้น้อง
ที่ขวาที่ขวา
ให้น้องช่วย
ผมไม่สนใจแล้วผมเอาแค่ดาบอย่างเดียวพอ
อะไร
เอาเวลเท่าไหร่จะเอาให้มันโหดเท่าไหร่
สามสิบสามสิบ
สามสิบเบย
อ่ะกดคลิก เอานี่
คุณจานเปิดประตูให้
เอาแน่ๆกว่าเดิม
อ่า
ผมหน่อยสิ
เอาหมวกเพชรไหมเอาหมวก enchant ไหม
หมวกหมวกหมวก
ออกต้องออกก่อนเอาออกก่อน
มันเหมือนเบะไงไม่รู้อ่ะ
<laughs> ก็พูดไป ก็คงไม่ใช่อย่างนั้นหรอกมั้ง
ดีกว่า
โคตรเหมือนเลยว่ะ
คลิกเลย กดเลยกดคลิกคลิกอย่างเดียวคลิกอย่างเงี้ย
ไอเบะเอ้ย โอ้
ช่างมันเถอะ
สามสิบ
เวลสามสิบอืม
หมวกเรืองแสงนะกดเอามาก่อน
ทำการอยู่แค่นี้ เยี่ยม
ใส่ใส่ใส่อืมอ่า
เสร็จยังอ่ะ
เรืองแสงละเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
สร้างบ้านยังวะ
เปิดประตู
อุ้ย
เปิดประตูยังไงเออจ้าจ้าจ้าไปเราไปเก็บไม้สร้างบ้าน
เนี่ยบอกเพื่อนมาตามมาเนี่ย
ตามข้าพเจ้ามาไอ้หนู
ก็ได้ไม้มาจุดหนึ่งแล้ว
ตามพี่มาอีหนู
เอาคุณอยู่ไหนอ่ะ
นี่นี่นี่ เห็นอาเบะไหม
คลิกมาที่
ตามพี่มาอีหนู
เออ
โจะ อ้าว
ไปหาไม้ใช่ไหม
yes sir
โอเคไป
บอกเพื่อนมัน
ไปบ้านก่อน
ไล่กูเลย ไหนบ้านเอง
เออเดินตรงไปทางขวา
แล้วเพื่อนกันนะ
ตรงไปเลย
ไม่ได้ตามมาหรอ
ไม่รู้มัน หาไม้หาดินขุดไม้ขุดดิน อ้าวทำไมกูใช้
ตรงนี้มันขุดไม่ได้ใช่เหรอมันเป็นเขตโปรเทคอะ
ไม่ได้เอาล็อกไว้
เออ มีหน้าฟันเท่าไหร่แม่งก็ไม่นี่
โอเค
บ้านเอา
เราต้องบอกว่า
เฮ้ยไปบ้านน้องผมกันดีกว่า
ถ้าอยู่ที่นี่
บ้านน้องผม
เราต้องไปให้ไกลๆ
บ้านน้องผมเนี่ย
กันก็ไปเลยนั้น
ไปเที่ยวบ้านน้องกูดีกว่า
เล่น เล่นเซิร์ฟออนไลน์อย่างนี้ต้อง ระวัง
สัตว์มาขวางกู
ทุบทุบทุบไปเลยแล้ววางบล็อกคืนเนี่ย ทุบไปเลย
กูมาบ้านน้องกูแล้ว นี่คือบ้านน้องเอา
ล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้
ทำไมมันล็อกไว้วะสัตว์
ทุบทุบทุบ
ทุบทิ้งแม่งเลย
ไม่ใช่
กูเข้ากูจะเข้ากูจะเข้า
ล็อก
ทุบทิ้งแม่งเลยเฮีย
เขาไหนกันนะ ไอ้ขวานเนี่ย
ทำไมไม่ใช่กู เออเออ
ใคร
ดาบพันเพื่อนกันดิ
ใครตีกูวะ ใครตีกูวะ
ไข่ปี
ทำไมมันพลังมันลดอ่ะ
อ่า
เอาฟันเพื่อนกันหน่อย
ฟาร์มหิวเปล่า
ไม่หิวเต็มเลย
ไม่
อะไรวะ
เพื่อนนี่กันนะตี
ไข่เราตีวะ
ใช่เหรอ
ตีเพื่อน
มึงตีกูเหรอมึงตีกูเหรอมึงตีกูเหรอ
โอ้ย
มึงตีกูเหรอ
โอ้ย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 
มึงตีกูใช่ไหมมึงตีกูใช่ไหม
ไข่ตีวะ ไข่ตีวะ
เฮ้ยไอ้แสบ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันตี
เดี๋ยวผมมองก่อนไอ้แสบเอ
ไข่จะตี้วะ
ย
ไปอยู่ไหนวะ
แสบเอ้ย
การ การ
เอาเหี้ยเอาเหี้ยฟันแม่งไม่ได้โดนแม่งไอ้แสบเอ้ย
การ การ การโอ้ยการ
จ๋า
กูว่าหนีเหอะ
ในบ้านก็พัง
มึงหนีดิ
กูหนีหนีไปให้ไกลจากหมู่บ้านนี้เลย โอ้ยแม่งตี
แม่งมี แม่งมีอาถรรพ์
เฮ้ยเอาเอาเก่งมาตีด้วย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยตะเกียวตะเกียวตะเกียว
skeleton ฆ่ามัน
ซอมบี้
เฮ้ย
อ๋อซอมบี้นี่เอง
กูไม่ฆ่าเลยกูหนี เพชร
ใช้ทอนแบ็กไป
ฮะ
สู้ๆไว้เพื่อน
นี่แล้วกัน
เรียบร้อย
ใช้เวอร์ชันใหม่
โอ้ทำไมมัน creeper ไม่เยอะจังวะ เอ้ยซอมบี้เยอะจัง
เริ่มมันสบายตาดี
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเต็มไปหมดเลย
ไอ้กันไม่คิดจะช่วยกันเลย
กูกำลังโดนลุมอยู่เนี่ยอย่าเพิ่ง
ตีตีตีดิ
การอยู่ไหนวะเนี่ย
โอ้ย เรดิวิว
อุ้ย
แม่ง Resident Evil
การการเอาของป่ามาเปล่าอ่ะ
เพชรกูโดนลุมโทม
เฮ้ยได้ตังค์เยอะเลยเนี่ย
เรียบ
ตังค์อะ
การมาช่วยแล้ว
หนีก่อน หนีก่อน
นี่
หนีก่อนแล้วจะตายละเออ
ตาย
อ่ะไปหาใหม่ได้
ไม่
อุ้ยอุ้ย
เขียนนี่ ที พี เอ
เกิดใหม่ไปแล้ว
ที พี เอ ที พี เอ
เออ
ที พี เอ
อุ้ยอย่าตีดิ
ชื่อเพื่อนชื่อ
ชื่ออะไร
ทำไมซอมบี้มันเยอะจังวะ
ชื่ออะไร ไอ้เดีย ไอ
เออ
เอ็มโออะไร
เออ
เนี่ย
เออ
ชื่อไป
มั้ง
แล้วเดี๋ยวเรา เขาไม่กลับมา
กันนายอยู่ไหนเนี่ยเราโดนลุมแล้วนะ
แล้ว นายแค่โดนลุมแต่เราอะตายไปแล้ว
อุ้ยไอ้ซอมบี้ไอ้ซอมบี้เตี้ยอย่าวิ่งมาอย่าวิ่งมา
กูจะไปช่วยมึง
โอ้ย
รอก่อนนะเพื่อนกูจะกลับไปแล้ว
เดิน
กู
เดินตรงไปแล้วเลี้ยวขวา
กูไม่รอแล้วแม่งเต็มเลยเนี่ย
ที่ได้
กูไม่อยากโดน spider อีก
เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาแล้วก็ตรงไปเลย
ไปเลย
โอ้ยมึงช่วยดู
กดกดกดลำย้ำมันจะวิ่ง ไม่ใช่ตัวบิวอะ
นี่ไม่ใช่ กด W แล้วกดสองครั้งค้างอ่ะ
การอยู่ไหนเนี่ยมาเร็วๆนี่
เออ
อ๋อ
มันก็จะมีควันๆด้วยนะ ลองวิ่ง
มึงอย่าเอาอะไรจากกูมึงเอาไปมึงอย่าเอาไป
หมวกในตำนาน
ดับเบิลทับ
มึงเอาไปมึงเอาไป
นี่มันหมวกในตำนานนี่
ต้องการเอาดอกไม้มึงเอาไปเอ้ยมึงเอาหมายกูไปไม่ได้นะเว้ย
เฮ้ยโดนละกูโดนละ
เฮ้ย
ใครวะ ไอ้เพชรอยู่ไหนวะ
ตรงไปข้างหน้านู่น
อยู่นี่
หามึงไม่เจอ
ไปดิ
เอาแอปเปิลมาให้กูด้วย
เดี๋ยวกูแบ่งให้ ก่อนส่งแอปเปิ้ลให้เพื่อน
การอยู่ไหนเนี่ย
เอ้ย นี่นี่
<laughs> อะไรวะเนี่ย
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล สลับดอกไม้
การเล่ามันไว้ เล่ามันไว้นะ กูไปช่วยแล้ว
เอ้ย
กินกินกิน
ตายอีกแล้ว เอาใหม่เพชร
มึงทำอะไรไอ้เพื่อนกูทำอะไรเพื่อนกู
เอาใหม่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 
ใส่เสื้อให้หมดดิ
มึงอย่าดิมึงอย่ามึงอย่าอย่า
ไม่ต้อง
โอ้ยมึงอย่ามึงอย่ามึง
เออใส่เสื้อให้หมดแหละ
ดูเหมือน
อย่ามึงเอาไปมึงเอาไปมึงเอาไป
กดอะไรวะกด E ดูเหมือนจะเริ่มหนาวแล้ว
เออ
ชิป
ต้องใส่เสื้อ
เอาไปมึงเอาไป
กางเกงมึงเหลือไว้
ใส่รองเท้าพอละ
โอ้โหมึงเอาไป
เออรองเท้ารองเท้า
อ๋อชิปห้า
มึงหลอกไป
เออ
โอ้ยไม่อย่างเยอะเลย
ชุดมึงเซ็กซี่มากเลยไปต่อกันเลย
การ
กูมาแล้วเพื่อน
การเร็วๆการ
มาพร้อมชุด
กินแอปเปิลทองกินเต็มไปเลย
เร็วๆอุ้ยไม่อย่างเยอะเลย
เอ้ยตกใจ
กินก่อนเลย
อย่างเยอะเลยโอ้ยที่อยากไปไอ้แก
ไม่ทันละ
กินเลย กินเลยกินเลย
คลิกขวามั้ง เดี๋ยวเพิ่มเอฟเฟกต์
ไปเลยหนีได้เลย
มันติดแก๊ส
โอ้โอ้ตาย
กูหนีก่อน
กูสู้อยู่ตั้งนานกันอยู่ไหนเนี่ย
กูก็อยู่ที่นั่นแหละ กูกำลังจะไปช่วยมึงเนี่ย แต่ดูเหมือนคงจะไม่ทันแล้วมั้ง
ไม่ต้องเลย ไม่ทันแล้วแหละ
ไม่เป็นไรเว้ย กูจะแก้แค้นให้มึง
Creeper
creeper
ไม่ระเบิดใช่ไหมไม่ระเบิด
จริงเปล่า ไม่ระเบิดจริงเปล่า
เดี๋ยวนี้ไปไกลเพื่อนเรา
มันก็ อย่างนั้นแหละเฮ้ย creeper creeper กิน
กันอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยแมงมุม ลูกแมงมุม
กันอยู่ไหน
อยู่ ใต้น้ำ
แนวเก็บก็
เดี๋ยวจะไป
หาใต้น้ำไหนเนี่ย
เดี๋ยวจะไปจุดเดิมแป๊บนึง
เดี๋ยว
อุ้ยอุ้ยฟ้าผ่าฟ้าผ่าเขากลัว
ไปนะจุดเดิมละ
จุดเดิมไหนอะ
จุดที่เราที่มึงตาย
คนละจุดแล้ว
ตรงนั้นน่ะเหรอ
ตรงไปตรงเลยตรงไปเลย
อยู่ไหนเนี่ย เมื่อกี้เห็นว่าผมขึ้นไปหาคุณอยู่ตั้งนาน
เออกระบองเพชรอะ กินได้ เอาไปต่อยกระบองเพชรดินะ
กว่าจะไอ้นี่ได้โอ้
เอา
โหยซอมบี้
มา
อยู่ไหนเนี่ยกัน
ไม่ได้เอาของเชอเรื่องก็ได้
มึงเอาอะไรไปมึงเอาอะไรมึงก็อยากให้เนื้อตัวเองใช่ไหมมึงเอาไป
เฮ้ยตุ๊กตา
ชุดกูมาใหม่ใช้ได้กว่าเดิม อ่า
แต่อันมาจุด
ใส่รองทงใส่รองเท้าเรียบร้อยวันนี้
เอาไว้
เฮ้ยไม่เคย
ฝนตก
มาเลยเลยอยู่ไหนเนี่ย
แดดส่องฟ้าไม่มีแดดสักแอะ
เออ
นี่ฝนตกแล้วโอ้ยไอ้ไอ้ซอมบี้ตัวนี้มัน
นะ
มาไว้
ยังไงกับกูวะฮะยังไงวะ
เอง คือเพียง
โอ้นึกถึงเกม Resident Evil เลยเนี่ย
นี่แม่งโหดกว่ารู้สึกได้
เจอแล้วหนึ่งตัวกำจัด ต้องกำจัดมึงฆ่าเพื่อนกู
การอยู่ตรงที่เดิมที่บ้านน้องใช่ไหม
เออ กำลังจะไปเว้ยเจอซอมบี้หนึ่งตัวกูต้องกำจัดเพื่อแก้แค้นให้เพื่อนกู
อุ้ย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 
ทำร้ายเพื่อนกู
อ่ะขอตัวตามอันนี้ได้เท่าไหร่ละ
เจอเป็นฝูงเลย
เออมันนี่ โอ้ยเจ็ดสิบบาทแล้ว
สี่สี่
เออสี่สิบ เอาไปซื้อของ
การอยู่ไหน
กำลังมาเจอ creeper
เอ้ Enderman Enderman ด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวแม่ง
Enderman ด้วย
โอ้เอาไปตู้นี่ว่าปืนไฟตัวนี้
ใครเขาแกล้งกูวะ
เนี่ย
อย่าต้มนะเว้ยขอร้อง
Enderman ชอบฝนว่ามันกลัวฝน
วิ่ง
กลัวดิ
การอยู่ตรงไหนเนี่ย
โอ้ ไปเลย
เฮ้ยเหมือนเลยบ้านไปไงไม่รู้
นี่บ้านอย่างเนี้ยสูงที่สุดใช่ไม่ใช่
ไม่
creeper ใส่หมวกทองฮะ
นะไม่เดี๋ยว
การอยู่ไหน
ไปดำน้ำเลย
โอ
กำลัง้มาแล้วครับเพื่อน
ยแม่ง
เพื่อนๆใจเย็นๆ
ที่บ้านเดิมน้องนายนะโอ้ย
เราก็
ตามนี้ไปเลยจุดที่ mark ไว้ นี่ไงเจอละต่อยเลย
เจอแล้ว
ต่อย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 
เพชร
สะกิดสะกิด
กูรักมึงกูสะกิดเรียกมึงก่อน
อ้าวไม่โดน
สะกิด
อยู่นิ่ง
โอ้ยกูว่ารีบหาบ้าน
เอ้ยอยากทำปืนอ่ะ เดี๋ยวค้าปืน
สะกิดเรียกก่อน
อยู่เถอะไปเถอะอุ้ยอุ้ยใครตีกูอุ้ย ใครเขาตีวะ
สะกิดเรียกไงวงไม่ได้
อุ้ยภารกิจ ไปเถอะสร้างบ้าน
อ่า สร้างบ้านเรา
เห็นเห็นเห็นเสื้อยังเห็นเสื้อยัง
ไปให้ไกลจากที่นี่เลยนะ
เพชรดูเสื้อนายดูเสื้อเรายังอ่ะดูเสื้อเราเซ็กซี่เปล่า
เฮ้ยหนีก่อนเลย
นี่
หนีกัน
โอ้โหสเกล ก็ต้องมีแอดหรืออะไรแกล้งเลยแน่
เอ้ย
กันหนีกันหนีอย่า
โดด
แอดมินอยู่เลยฮะ
อย่าสู้ กันหนีอย่าสู้
กู กำลังหนีอยู่
ฆ่าดิ
ไม่ได้หรอกเฮีย
เฮ้ยเรามีแอปเปิลทองสักอย่าง
เออ
เออว่ะเรามีแอปเปิลทองนี่ว่ะ
ไม่ทำ บังคับนะ
กูไม่มีนี่ ก็นั่นฝาน
อยู่ไหนวะ
กัน
ไปไว้ไว้
วิ่ง
ยิงเลย
วิ่งหนีแล้วนะ
เดี๋ยววิ่งยิงเลย
กูทางนู้นก็สเกล
เดี๋ยวไปเอาปืนมา ไปค้าปืนมา
มึงใส่มงกุฎใช่ไหม
กันเร็วๆ
ใส่มงกุฎ
กัน
เนี่ยคือได้แผล
เพื่อนกูอยู่ไหนวะ
กูวิ่งมานี่เลยโอ้ย
อยู่ไหนวะ
เอาไว้
มึงอย่าตามกูมาดิ
โอ้ พระเจ้า
หนีเถอะหนีไปทางโน้น
ทำไมอ่ะ
แม่งมากันเป็นฝูงเลย
อยู่แถวไหนอ่ะ
ไปทางโน้น
เอ้ยพังแล้วพังแล้ว
ทางโน้นไปทางโน้น
โอ้ยกูต้องตายแน่ๆเลยวันนี้
ไม่ตายหรอกเย็บเป็นทอง
คลิปนี้กูจะได้ตามมาบ้าบ้าบ้าเนี่ย
โอ้ย
โอ
อยาก้เห็นสภาพตัวกูตอนนี้มากเลย
ย
เปิดด้วย
มันยิ่งกว่าเล่น
โอ้โห
ได้เลย
ไปกัน โอ้โหสภาพ
กันอยู่ไหน อุ้ยอุ้ยอุ้ย
กำลัง นั่นแหละเจอมึงแล้ว เดี๋ยวก่อน มึงทำกูนักใช่ไหม
เพื่อนกันเห็นกันเองนะดูตัว
ตัวกูเหมือนเม่นเลยว่ะเพชร
ทำอะไรเพื่อนกูกูทำอะไรเพื่อนกู ไอ้เหี้ย
ไอ้ สัตว์เอ้ยเยอะว่ะ
ไอ้
ไปไปหาค้าปืนมากันไปหาที่ค้ามา
ครับไงวะ
ครับเดี๋ยวก่อนนะมันต้องมีซีดอ่ะ
ไอ้สัตว์เอ้ย
กันหลังกัน
เช็ด
เย็ดเป็ด
เย็ดเป็ดเพชรระวังเพื่อน
เฮ้ย
ฝนจะตกอีก
มึงออกไป
ไอ้ฝนจะตกแล้ว รอเช้ารอเช้า เช้า
โอ๊ยรู้ละใครแกล้งรู้ละรู้ละรู้ละกัน
อ่ะตาย
เมื่อกี้เห็นแอดมินอยู่
เฮ้ยอะไรระเบิด ขอตาย อ๋อมีคนยิงมีคนยิงปืนมา
เงียบมิน
ใคร
รู้สึกมันจะเป็นแอดมิน
แอดมินครับผมรู้เลย รู้เลยเมื่อกี้
นั่นไง แอดมิน
โอ้โห
นี่ไงมาแล้ว
แอดมินแม่ง Slender Man
แอดได้แอดมินเป็นตัวนี้นะชื่อ
เมื่อกี้
เฮ้ยอะไรโปรยเต็มเลยเก็บก่อน
สเกลนั่น
โปรยทาน
เออมันไปคราฟธนูอ่ะ
อะไร
แล้วก็มัน
นั่นไงผมเห็นเขาลอยอยู่น่ะ
เฮ้ยนะสอง
แกกูทำไม
เต็มเลยธนูอะ
โอ้โห
กูไปทำอะไร
อะไรเยอะแยะธนงธนูเต็มไปหมดเลย
กูไปทำอะไรให้มึง
มันมีอยู่เนี่ย
นั่นน่ะเห็นไหมไอ้เอ็นเอ็นเอ็น Slender Man หรือ Enderman ก็ช่างเถอะ
สภาพเราแม่งไม่ต่างกันเลยว่ะเฮ้ย
กูทำอะไร
แม่งเหมือนเม่นเลยว่ะ
กูไป กูไปทำอะไรให้มึงวะฮะ
เย้พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว
กินกินกิน
รักพระอาทิตย์จุงเบย
กิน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 
มึงเอาแอปแอปเปิลมาให้ด้วย
เออ
โยน
กดคิวกดคิว
อุ้ย
ผมคิว
ให้เพื่อนกันเอาหน้าเพื่อน
เพชรแอปเปิลเพื่อน
ฮะ
แอปเปิล
อุ้ย thank you
<laughs> ดูเดียว
เอาอีก
โอเค
เอาอีก เก็บไว้
อืม
เผื่อใช้ยามจำเป็น
ไปที่ไกลๆดี ไปที่ไกลๆดีกว่าไหม
ป่ะ
ที่ไกล
เฮ้ยได้ยินใครร้องแห่แห่
เออเอ้ยกันเห็น
<laughs> ยังอยู่เลยไปเถอะยังอยู่ยังยืนอยู่เลย
ไอสัตว์แอดมินไม่ช่วยกูตั้งแต่แรกไอ้ควย
มันมันเคทีโหมดมันมันไม่มีหัวใจ
มีธนูด้วย
ศาสตร์
หยิบธนูมายิงแอดมินแม่ง
เออ
ศาสตร์ศาสตร์
เนี่ยหยิบอันนี้
เลยไม่ใช่เอาวางไว้
ศาสตร์
นี่อะไรวะเนี่ย ช่างแม่งอะ
การกูว่าหนีเถอะ
มันฝรั่ง
ฝรั่งเฮ้ยหายไปแล้ว
เดี๋ยวแม่งทำอะไรเราอีก
ไอ้กด
นะ
เก้าเจ็ดแปดอ่ะกดที่ขวาครั้ง
ยิงยิงยิง ยิง
สัตว์แอดมิ
ยิง
อุ้ย
นกวนตีนกูอ้าวยิงไงวะ
ยิงแล้วแอดมินมันเป็น creative mode ยิงไม่โดนหรอกโอ้
โอ้ยมันแรงมัน
โอ้
อ้า
เย่
อ้า
ไอ้การ
พระเจ้า
การ no
พระเจ้า แอดมินเขาหยอกตัวเองเล่นอ่ะตัวเองทำไมตัวเองต้องรุนแรงกับเขาอ่ะ
มึงจะทำอะไรกู
เออเดี๋ยวทำโต๊ะครับ
กูไม่ได้ทำอะไรมึงเพื่อนกูเอา
ไปหาหินมาหาหินกับสติ๊กมาแล้วก็ ในการต่อยเนี่ยต่อยหญ้าเอามันจะได้ซีดมา
แม่งรุนแรงว่ะ
อุ้ยแม่งเล่นกูตายเลย
มันเป็นกระสุนปืน
กูก็ตาย
ไอ้เหี้ยกูไปทำอะไรหัวเนี้ย
หาที่ทำบ้านนี้บ้านในถ้ำดีกันง่ายดีบ้านในถ้ำ
ตัวอะไรวะ ไอสัตว์มึงทำร้ายกูไว้
ไม่ถึงหรอก
มันต้องขึ้นก่อน
หมาก็ได้เนี่ยหมาเอ้ยกระดูก
เชี่ยเอ้ย
ไม่มา
กระดูกกระดูก
กันอยู่ไหนอะ
เลี้ยงหมาเลี้ยงหมากระดูกให้หมากิน
เดี๋ยว
กันอยู่ที่เดิมเหรอ
ครับผมตอนนี้ยังไม่ไปไหนอะยังยังอยู่ตรง จุดเริ่มต้นอะ น้องหมา
เนี่ย
เอาเอา
เดินไปเลย
แล้วคลิกขวา
เฮ้ยบล็อกแล้ววะบล็อกแล้ววะโด
ผมแกะแกะ คลิกขวาให้หมา
กระดูกไป
มา มานี่
คลิกขวาคลิกขวา
มานี่
ไอสัตว์
ไปหาหมาไปหาหมา
ต้องไปไปหาหมาแล้วก็คลิกขวาถ้ามีรูปหัวใจแสดงว่ามันเป็นระเบิด
เอาไป
คลิกขวาดิ
ที่ที่หน้ามันอ่ะ อ่า
มึงจะวิ่งหนีกูทำไมกูไม่เคยมึงหรอกไอ้สัตว์
มันกลัวแล้ว
กันอยู่ไหนวะ
เนี่ยมันไม่ชอบเนี่ย
เออ
อ่า
เรียบร้อย
หมาตัวเองกดกดให้มันลุกกดครั้งเดียวพอเออ
เนี่ย นะ
กันอยู่ไหน
แล้วพอเพื่อนกันมาตบมันก็จะมากัดเพื่อนกัน
รอไปเดี๋ยว
โอเค
เนี่ยแล้วพอกันไปตบซอมบี้มันก็ไปหาซอมบี้
ลุกแล้ว
จริง
หมา
เฮ้ยมันนั่งอยู่กัน
ว่า กูจัดการเลยนะ
ฮอตซิตี้
ฮะ
แล้วก็มันนั่งอยู่กันต้องให้มันยืน เออยืนแล้ว
อยู่แล้วอยู่แล้ว
กันอยู่ไหนเนี่ย
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมันสู้กันแล้วน่ะหมาสู้
เงากูได้หมาหนึ่งตัวเออจ้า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 ซอมบี้มึงไฟลุกเลยเจ้าจ้าจ้า
ตรงไหนเนี่ย
มึงเข้ามาไอ้สัตว์ฮะ กูยังไม่ไปบ้านน้องกูเลย
เออเด้อ
เนี่ยที่จะ
เอาเหรอ
กูมัวแต่ทะเลเท่าไหร่
มาก็แล้ว
อร่อยมันจะเร็วขึ้น
เอาหมามาโชว์
แต่ความเหนื่อยมันจะ
ไปเดี๋ยวกูพาหมามาโชว์เพิ่งได้หมามาหนึ่งตัว
มาบ้างก็มี
เจ้าเจ้าเจ้า
รอ รออยู่ตรงจุดสปาไง
ทุบไปเลยแล้วซ่อมให้ด้วย อุ้ย
มาถึงบ้านแล้วน้องเอ้ย อุ้ย
อยู่ตรงบ้านน้อง
ทำไม creeper มันหน้าตาน่ารักเงี้ย
เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าระเบิดนะเว้ย
เซลล์นี้ไม่ระเบิด
มึงมองซะน่ากลัวเลยแสด
เฮ้ยหมาจะกัดด้วยตอนแรก
กูละเสียวเสียงซอมบี้เลย
อ่ะเข้าบ้าน ทุบบล็อกไป
ฮือฮ่าฮือฮ่าสัตว์
บ้านก็ได้ในบ้านก็ ไม่ได้ติดหา
การ
ไม่หรอก
อะไร
การไป
จ๋า
ไปไกลๆจากที่นี่กูเกลียดแอดมิน
เออไปไกลๆ
หมา
หมากูเองอ่ะอย่าตีหมากูนะน้อง ไอ้สัสสเกเลตัน
เออไม่ตีหรอกโอ้ย
มึงยิงโดนกูอีกยิงโดนกู
เอาเอาให้มันออกออกจากบ้าน
ยิงโดนกูยิงโดนกูไอ้สัสยิงโดนกูใครเอารูป creeper มาติด
อ้าว
ไอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้หมามันตีทำไมอ่ะเอ้ยอย่าอย่าอย่าตีอย่าตีอย่าตีกู
เพชรโดนหมากูกัด
กูยิงนะกูยิงนะกูยิงจริงๆนะเออกูยิงจริงๆนะ
เฮ้ยมีหมายตัวกันกระดูกกระดูก
น้องหมา
ให้ให้กดเรือ
กินกระดูกกินกระดูก
อุ้ย
อ่าได้น้องหมาสองตัวแล้ว
มึงอย่าตีดิกูกูฆ่าจริงๆนะกัน
ก็ต่อยเพื่อนกันต่อยเพื่อนกันแล้วหมามันจะไปกินด้วยหมาจะไปต่อยกันด้วย
กูฆ่าแล้วกูสนแล้วกูไม่ฆ่า ไม่สนแล้วกูฆ่าแล้ว
คลิกหนึ่งทีต่อยเพื่อนกัน
เออมา
หมามึงตีหัวกัน
คลิก
อุ้ย โอ้ยไปไหนก็ไปไป
ตายแล้ว มันเป็นเพียงอุบัติเหตุเพชรเอ้ย
หาไหมหาไหมเออเนี่ยฟาร์มก็น่ะตั้งเป็นบ้านเลยเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย อันนี้กระดูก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 เสียนะ
อืมเอาไม้มาวางบนบ้านตรงเนี้ย
เออ
มึงเอาไปมึงเอาไป
สร้างบ้านนะสร้างบ้าน
เป็ด
เอาเอาให้เป็ด
ขุดดินก่อนขุดดินก่อน
เอาให้เป็ดกิน
เอา
มีไก่ด้วยวะ
โอ้ย เป็ดตายเบย
โอ้ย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 
ข้าวัวข้าวัว
ฟาร์มฟาร์ม creeper
ไอ้สัสไอ้เหี้ยอยากแดกนม อยากแดกนมว
โอ้ย creeper
ั วไอ้เหี้ย อยากแดกนมวัว creeper เหรอ creeper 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 เก่งนะใช่ไหม
โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงเสียงไว้เสียงไว้อยู่แถวนี้วะ
กินนมวัวกินนมวัวกินนมวัวอุ้ยวัวมีดอกไม้ด้วย ตุ๋ยตุดวัว
การ
จ๋า
ไปที่ไกลๆเหอะหรือมันมีที่โซนฟรีป่ะวะ
เฮ้ยกูหมดเวลาแล้ว
ฮะ
ครับ วันนี้นะครับผม gunnos angle นะครับ กับการเล่น Minecraft เพียงครั้งแรกครั้งแรกในชีวิตแล้วก็รู้สึกมันมากเลย
ต่อยเพื่อนกันต่อยเพื่อนกันได้ตาย ต่อยเพื่อนกันได้ตาย
ไป
ครับผมก็ขอจบคลิป
ไปให้มัน
ในการต่อยเพื่อนกัน
นี้โดยการ
อ่าผมก็ต้องไปเหมือนกันฮะโอ้ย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 
ฟันไอเพชรครับ ฟันไอ Dmfetv ครับฟันให้แม่งตายเลยครับ
เอ้ยเอ้ย creeper
ฟันแม่งหมดเลยอะไรอะไรได้ยินชี้ชี้ข้างหลังมึงมาตุยเลยมึงกูละเสิร์ช
creeper ช่วย
เหี้ย
เออสร้างล็อกโป๊
ไม่เห็นกูหรอกกูแอบแล้ว
แม่งไปไหนวะ ดูหน้าตาผมก่อนครับเซ็กซี่ปะล่ะไอ้เหี้ยร้อนว่ะ
อ่ะโดยิงเลย
ร้อน
อ่าสำหรับผมก็ไปแล้วครับ
ร้อนเหรอ ถอดให้ถอดเร็ว
ร้อนมันต้องถอดเสื้อผ้าโธ่
คลิกครั้งเดียวเลย
อ่าโอ้ย อ่ะก็ต้องไปแล้วครับบ๊ายบายจ้า
ไปแล้วครับจุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย